ชาวบ้านบ้านกัญญารัตน์หมู่ที่ห้าตำบลห้วยรั้วอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้าร้องสื่อมวลชนในกรณีมีหน่วยงานเข้ามาถมที่ริมคลองห้วยรั้วหมู่ที่ห้าโดยลักษณะในการถมที่ลงไปเกือบครึ่งคลองสาธารณะ โดยจากการสอบถามนายธวัชชัยจูอี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าเผยว่าการที่คณะกรรมการนิคมสหกรณ์เช่าที่ดินอำเภอเก้าเลี้ยวได้เข้ามาทำการถมที่ดังกล่าวและไม่ได้มีการแจ้งให้ทราบและจากการสอบถามชาวบ้านที่มีที่นาอยู่บริเวณดังกล่าวเล่าว่าในสมัยก่อนที่ดินดังกล่าวเป็นลำคลองลึกและน้ำจะท่วมเป็นประจำทุกปีโดยหน้าน้ำชาวบ้านจะสัญจรไปมาด้วยความยากลำบาก ด้านเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหน่วยงานดังกล่าวได้เผยว่าตนเองได้เช่าที่จากกรมธนารักษ์และถมที่แต่ไม่ได้แจ้งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบมาก่อน โดยหลังจากเกิดเรื่องผู้ใหญ่บ้านได้เรียกผู้ดูแลมาพูดคุยและได้เชิญชลประทานที่ดูแลพื้นที่ดังกล่าวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รางวัดของกรมธนารักษ์มาพูดคุยเพื่อหาข้อตกลงแต่ผ่านมานานถึงสองเดือนเรื่องอย่างเงียบจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสองหน่วยงานลงพื้นที่มาชี้แจงให้กับชาวบ้านได้ทราบข้อเท็จจริงดังกล่าว
คือวันผมก็จำวันที่ไม่ได้นะครับว่าชลประทานกับคนกรมธนารักษ์เข้ามาในพื้นที่
อา
แล้วก็มาตรวจสอบนะครับ แต่ความจริงก็ตรวจสอบแล้ว ความจริงมันย้อนแย้งกับความเป็นจริงมากก็คือมันเหมือนกระถมดินเข้าไป
อืม
ในพื้นคลองนะครับ
อา
มัน มีหลายอย่างที่ประชาชนยังคาใจอยู่
ไม่เดี๋ยวเถอะ
กับการที่เจ้าของที่เขาบอกว่า
ไม่ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาปิดแล้วเราจะปิดได้ยังไง
จกออกจาก ท้องคลองแล้วความจริงผมมาดูแล้ว
มันใหญ่ปิดเราจะได้ปิดน้ำไว้ตรงเหนือ
ไม่ได้จก ออกเลยในท้องคลองจกออกนิดเดียวนะครับ
เข้าใจไหม เรา
อา
เราก็ต้องแบ่งไว้อย่างนี้เนี่ย
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง
ใต้แห้งก็แห้งไปเหนือมันก็ต้องมีมั่ง
ชลประทาน
ประตูไม่ได้ปิดสนิทหรอกมันก็รั่วอยู่แล้วล่ะ
เราได้ขอให้ชลประทานทำเรื่องขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อเป็นลำคลองต่อไป แต่ชลประทานทำหรือยังผมก็ไม่รู้นะครับ
ไอ้ปิดอะมันปิดสนิทไม่ได้บอกว่าแล้ว
ไม่ เรา เราขอเข้าไปแล้วนะครับให้ตั้งตั้งแต่วันที่ชลประทานกับธนารักษ์มามาวัดนะครับ
นานนานยังครับนานยัง
ประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วน่าจะเป็นเกือบสองเดือนแล้วครับ เราก็ขอให้เขาทำพื้นที่ให้เป็นคลอง
เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยน
นะครับ แล้วก็ ไอ้ที่ตรงเนี้ยผมอยากถามนะครับอยากถามหน่วยงานนะครับการออก
อะไร ไม่ตอนแรกอะสมัยก่อนเนี่ย
การประชุมของสหกรณ์ถูกต้องไหมเวลา
เขาจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วที่ดงอะแต่ครั้งนี้ทางไอ้ทกสมันไม่ให้เปลี่ยนมันมีนี่
ขุดเริ่มมาถม มีคนมาดูไหม ว่า มันลุกล้ำเข้าไปทางคลองแค่ไหนผมก็อยากรู้เหมือนกัน
แล้วมันมาตอนนี้มันไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนเขาอยากเปลี่ยนตั้งนานแล้วที่ดงเขาก็ขี้เกียจ
แต่เราก็ไม่รู้จะสอบถามยังไงได้เพราะผมไม่ได้เป็นสมาชิกของสหกรณ์เขาจึงไม่
เออ ให้เปลี่ยนเอง มันไปโทษมันไม่ได้ละ
เชิญร่วมประชุมนะครับ
ครับ
ชลประทานหน่อยครับ ว่าคลองมันกว้างเท่าไหร่เราสามารถ ที่จะ กันคันคลองไว้ได้เท่าไหร่นะครับก็คือตามกฎหมายนะครับผมก็อยากให้มันกว้างนะครับมันคือประชาชนผ่านไปผ่านมามันก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยมันมันมันดูแลประชาชนก็ก็บอกประชาชนก็ก็บอกอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้จะเอา เอาตรงไหนมาตัดสินเขานะครับก็ขอให้ทางหน่วยงานต่างๆช่วยลงมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับนะครับถ้าคลองแคบเวลาหน้าน้ำเนี่ย น้ำจะไหลไม่ทันนะครับเวลาหน้าแล้งก็คลองมันแคบก็กักเก็บน้ำได้นิดหน่อยเองนะครับแล้วก็ผมขอเสริมตรงนี้นิดนึงเรื่องคลองเนี่ยบางคนมันข้างล่างมันมีมันมีแค่โหนดหน่อยเดียวที่มันไม่ใช่คลองแต่ก่อนบ้านเขาก็มีคนมาสร้างอยู่ติดริมคลองแล้วก็เขาก็รื้อไปนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย เวลาน้ำหลากมันก็จะท่วมหมดนะครับ
อัมพล จับสอนทิพย์รายงาน